เสด็จมาเป็นน้ำลายปากผู้ข้าขออัญเชิญพญานาคมาเป็นซอยสังวานผู้ข้าขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจแก่ข้าพเจ้าอยากทำการสิ่งใดผู้ใดภัยใดอย่าได้มาเบียดเบียนปรีชาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนลังพาฤาษีตังหนึ่งร้อยแปดนะพระองค์เตจะคุณครูบาปันทีไออันล้ำเลิศคุณครูอยู่ในถ้ำจงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธรรมัง ประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิเม สาธุสาธุอมครูลุกครูลุกเตวะข้าพเจ้าขอยอกรอัญชุลียินดีเคารพคำนบนบน้อมครูผู้เฒ่า แต่ก่อนเก่าปัจจุบันตังครูเรกและครูยันครูกถาครูอาคมมันยาครูตำรับครูตำลาครูเวทมนต์คาถา ครูนะโมกขอครูนะโมกกาครูอักขระของไทยอันจบหมดที่ข้าพเจ้าได้ร่ำเรียนมาศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญ อันครูบามาปันทิยายตั้งหลายขออันนั้นขอเชิญมาจุมนุมกันณสถาน ที่นี้ที่จะกาตังสันพระภูมิที่นี้เป็นสิริมงคลสิทธิกิจัง สิทธิยกิจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยตถาคาโต สิทธิเตโชทโยจังสิทธิราโภนิลันตลังสัพพะกัมมาปสิทธิเม สัพพะอันตรายาวินาสันโตโอมนะโม นะมัสการข้าพเจ้าขอไหว้คุณพระอาจารย์ สิ้นตังวันตังพระเก้ามหาพรหมและพระอินทร์ส่วนเปรตประธานอีกตังคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโลมปฏิโลมคุณอัสสาวะนิสาวะ คุณอากาศเป็นปริโยสารจันติสุขตังคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณเทพเทวดาเจ้า ตั้งแต่พระอาทิตย์พระจันทร์พระอังคารพระพุธพระพฤหัสบดีพระศุกร์พระเสาร์พระราหู และพระเกศบดีขอบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าตังนางแม่พระธรณี นางแม่พระคงคานางเมขลาอันสถิตเตียวอยู่ในสากลตังหมู่เทพพยาธรเธอเสด็จจรอยู่ในอากาศ อีกทั้งพระฤาษีผู้ประสิทธิ์ประสาทผู้รู้สมเวทและสมยาสัพพคาถาและอาคม เธอดากินเสด็จไปทุกสถานข้าขออัญเชิญขอนมัสการกราบไหว้ ว่าอิติปิโสภะคะวาข้าพเจ้าขออัญเชิญสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือกองเหนือผมผู้ข้าขออัญเชิญ พระพรหมมาอยู่เบียงบาซ้ายผู้ข้าขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่เบียงบาขวาผู้ข้าขออัญเชิญพระนางแม่พระคงคา มาเป็นน้ำลายปากผู้ข้าขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากผู้ข้าขออัญเชิญพระ ญาณคราชดามาเป็นสร้อยสังวานผู้ข้าขออัญเชิญพระการมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าตั้งทำการสิ่งใดพูดใด ภายใด อย่าได้มาเบียดเบียนบีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลังขออัญเชิญครูเท่าแต่หุ่นหลังเพอ พระฤาษีแปดดาร้อย นาหนึ่งร้อยแปดดาพระองค์โดยเตชะครูบาได้ปัญญายอันล้ำเลิศคุณครูอยู่ในเท่าจุงมา อวยพรนะอวยใจให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิเม สาธุอิติปิโสภควาสิบนิ้วข้าพเจ้าขอสาธุอิติปิโสภควาสิบนิ้วข้าพเจ้าขอนมัสการ อันนาถึงพระพุทธเจ้า พระนาพุทธเจ้าสิบนมัสการนะพระ พระเจ้าขอสรรเสริญคุณปิตาสาวเอ็ดคุณมารดาสิบสองคุณแม่โพธิ์ศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้า สามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณอาจารย์สิบคุณพระกรรมฐานเก้าคุณพระคงกา สิบสองคุณธรณีสาวเอ็ดคุณไฟหกคุณลมเจ็ดคุณอากาศสิบคุณอักษร สี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณนิสาวะคุณทัสสาวะคุณมัสสาวะคุณแก้วตังสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณปัญญายันคุณพระโสดาคุณพระสติคาทาคาคุณอนา พระอนาคาคุณพระอรหันตาคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณนิพพาน หนึ่งจริงรวมมาเป็นเก้าคุณพระนวโลกุตละธรรมเจ้าด้วยเตเตจะผู้ข้าได้เล่าเรียนศิลปศาสตร์ ศิลปศาสตร์วิชาการอันใดจงประสิทธิ์คุณอาพระอาทิตย์หกคุณไฟ อาคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระพฤหัสบดีสิบเก้าคุณราหู สิบสองคุณพระนศุกร์สามเอ็ดคุณพระเกศเก้าคุณท้าวเวสสุวรรณอันเลี้ยงเด็กคุณพระนเรศวรคุณพระนารายณ์คุณพระพรหม คุณพระยมคุณมาพระการคุณพระโลกบาลตังสี่คุณพระมาตุลีคุณพระภูมิเจ้าที่คุณพระเจ้ากรุงพาลี คุณพระศรีอันเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่มาสร้างกุศลพระบารมีของจำเริญด้วยสวัสดีคุณศีล ปารมีด้วยตานะปารมีคุณสัจจะปารมีคุณอริยปารมีคุณขันติปารมีคุณอธิฐานปารมีคุณพรหมวิหาร อันเป็นที่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาคุณพระคาถาวัดยาละเล็กยังปะเจียทิศมรและมงคลคุณตั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์ จบตั้งพระไตรปิฎกะตั้งสามพระการตั้งคุณนะครู ภายนอกคุณครูภายในคุณพระฤาษีนรอดคุณพระฤาษีนาลอยคุณพระฤาษีตางัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษี อินส่วนคุณพระฤาษีกัสสปะคุณพระฤาษีนาลอยคุณพระฤาษีนานาลอยโกดคุณพระฤาษีพุทธมงคลคุณพระฤาษี สีหาดาบทคุณพระฤาษีนานาสัจจานาฟังกิริยคุณพระฤาษีมุนีดาบทขอจุงมาเป็นประธานในการตั้งศาลพระภูมิ ขอมาเอามาขอโรงเรียนนะบ้านขณิจือที่นี้ข้าพเจ้าขอ นาท่านทั้งหลายมาประสิทธิ์ประสาทขอคุณพระพุทธคุณนังคุณพระธรรมคุณนังคุณพระสังฆคุณนัง คุณทั้งหลายต้องปวงจูงเสด็จมาประสิทธิ์ประสาทแก่ตนตัวแห่งผู้ค้าสิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิการิยะ ตถาคตติสิทธิลาโภสิทธิเตโชสิทธิวายโยสิทธิอโภสิทธิปักกลิสิทธิอุตตาสิทธิมารดาสิทธิครูอาจารย์สิทธิอิสา อินส่วนสิทธิอิทาสิทธิโภมาสิทธินาราสิทธิเทวาสิทธิราชาสิทธิพุทธาสิทธิธรรมาสิทธิสังฆาสิทธิอรหันตา นันจะนะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะปัญจพุทธนะมามิหัง สาธุสาธุโอกาสาข้าพเจ้าขอนมัสการพระพุทธคุณังพระธรรมคุณังพระสังฆคุณังพระฤาษีรัตนตรัยและสัมมาวาจารย์ โดยเตสะพระนาเตจะพระบรมโพธิสมภาร มาอยู่เหนือเก่าแห่งข้าพเจ้าผู้จักตั้งนมัสการเจิญพระพุทธองค์ทรงพระสูตรพระวินัย พระอภิธรรมพระกรรมฐานพระธรรมมุนตังแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์จบตังพระปิฎกะกันทลายพระเตมิยะไว้พระเจ้าฟ้า พระมหาสนกพระมโหสถพระโพธิเตระสัพพระพุทธสีพระอินทร์พระพรหมพระโยมประการ พระจตุโลกบาลพระโมคคัลลานพระสารีบุตรพระพุทธพระกุกุสันโธพระโกนาคมาโนพระพุทธกัสสโปพุทโธ พระศรีสักยมุนีโคดมพระพุทธบรรทมพนรอดยศตันหัง อัฏฐอรหังนาคานาสุวรรณสามธิดาศีละอัคมณีนรถภาษาสดาพระญาธรรมิกราชภาษีอริยเมตไตรไมตรีภาฤษีแปดหมื่นนาพระองค์ตั้งอันนาเตียวจงกรมในป่าพระหิมพานต์พระสักกธรรมพระจันทกุมารพระประธานพุทธดาบส ตั้งใจธรรมและกูหาสวรรค์พระอาทิตย์พระจันทร์พระไตรสารณคมพระบรรทมพระกุณธัญญะ อานานาสุวรรณนเสนพระสุเมรุละพระธาตุจุลมณีพระศรีมหาโพธิ์ พระหัตถ์พระโอษฐ์พระเรือพระเรือไทยพระไตรปิฎกปิฎกะพระปฏิพระโพ พระศรีริสุโธพระนางสิริมหามายาอันเป็นพระพุทธมารดาแห่งองค์ สัมมาสัมพุทธเจ้า อันทรงพระนามมาก่อนว่าพระสิทธัตถะจาเป็นที่สุดพระพุทธพระฤาษีหัสบดีพระสัทธนุพระเสาพระราหูพระสมุทร ตั้งแห่ตั้งแผ่นฟ้าตั้งพระสุธาตั้งป่าอนุนนางมิคลาพระญาพระศรีธรณีอินทรสิทธิ์ สุขิทัสสะกันกุมพันกันทปะพระรักพระรามพระหนุมานพระรามพระมาสุพระวิทูลพระวิกาสุกันนันทา ยักษาพระญานาคพญาคุดพระนารายณ์ และพระนาภาลาหัวพระพิเภกตุงปูทีปีมวันตังพระพุทธเทวดาในจันฟ้าจตุมหาราชิกาสวรรค์เทวดาอยู่จันฟ้า ตุสีตาสวรรค์เทวดาอยู่ในจันฟ้าปรานิมิตาสวรรค์เทวดาอยู่ในจันฟ้าอนันตา นี่คัทธโลกมหาสวรรค์นะพระตัณหังพระพุทธดาวิปัสสีปีตินา อนุคินาถโลกมหาสวรรค์พระตัณหังพระพุทธปีวิปัสสีปีติมาตาสุริมังคุดจินนรจินนลีกาลเวปัสสามหากุมพัน อานันตยักสามหากบินละพระสุภาพระละพระสาลีทะพระเปิงอันลุ่งเรืองรัตนีพระศิรนาไตรแก้ว และพระสามณจารย์ตังพระรัตนญาณพระบารมี